ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ข่าวดาวกระจายค่ะ
นีโน่ เมทนีแจงซื้อผู้ชายกิน เผยหย่าภรรยารับเที่ยวบาร์โฮสแจงซื้อผู้ชายกิน นีโน่ เมทนียันเคยไปจริง แต่ไม่ได้นัวเนีย โดยนีโน่เปิดใจว่าก็อยากที่หลายๆคนทราบกันเป็นอย่างดีถึงเรื่องราวในอดีตของผม วันนี้โดนพี่ชอตถามว่าสมัยก่อนเคยคบกับคนในวงการ ทั้งนางแบบทั้งดาราเกือบหมดทั้งวงการเลยหรือเปล่า ตอบเลยว่าก็ไม่ใช่ก็ใกล้เคียง ไม่ว่าจะเป็นนางแบบนางเอก นางร้ายในวงการยังไม่แรงเท่ากับสาวนอกวงการที่ตั้งใจขับรถชนรถผม หลังจากที่เลิกกัน ผมนี่จัดว่าผ่านมาทุกรูปแบบแล้ว แต่เหตุผลที่ทำให้ผมซึ่งวิ่งหนี เรื่องการผูกมัดมาโดยตลอดตัดสินใจประกาศแต่งงาน ก็เพราะน้องเขาเป็นคนที่แปลกไม่เหมือนคนอื่นที่เคยเจอมาในชีวิตเลย อยู่ด้วยแล้วสบายใจอยู่ด้วยแล้วมีความสุข แต่มันก็มีเหตุผลที่ทำให้เราไม่สามารถใช้ชีวิตคู่ร่วมกันต่อไปได้อีก เราแยกกันอยู่ประมาณ 11 เดือนเกือบ 1 ปี จึงได้ตัดสินใจหย่าถ้าถามว่าความรักครั้งไหนที่ทำให้รู้สึกเสียใจมาก ก็คงเป็นความรักครั้งที่แต่งงานกับความรักครั้งก่อนหน้า
ซึ่งเป็นรักที่เปิดเผยไม่ได้กับคนในวงการ เพราะไม่อยากให้เขาเสียชื่อเสียง แต่ที่ต้องเลิกกันเป็นเพราะเขาอยากแต่งงาน แต่ผมไม่อยากแต่ง สุดท้ายเขาเลยหนีไปแต่งงานเลย ส่วนเรื่องที่เป็นข่าวอยู่ในช่วงนี้ที่ว่าผมเปลี่ยนรสนิยม จะตอบว่ายังไงดี แต่บาร์เกย์ผมก็เคยไปมาแล้วก็สนุกดีครับ ไปออกรายการหนึ่งแล้วพูดเรื่องที่เคยเป็นข่าวฮือฮากรณีเที่ยวบาร์โฮสล่าสุดนีโน่ เมทนี บูรณศิริ เปิดใจกลางงานไม่หวั่นกระแสเดิม ที่เคยถูกมาว่าเป็นเกย์จะกลับมาปะทุอีก แก่แล้วอยากให้เป็นก็เป็นที่เคยเป็นข่าวไง แล้วจริงๆ บาร์โฮสเขาทำให้ผู้หญิงเที่ยวกัน ไม่ใช่เป็นบาร์เกย์แล้วคนก็ไปใช้คำว่าบาร์โฮสก็นึกว่าเป็นบาร์เกย์แต่ตอนหลังๆมานี่บาร์โฮสเขาก็ปล่อยให้เกย์เข้าไป ก็เลยสับสนไปหมด ระหว่างบาร์โฮสกับบาร์เกย์แต่ที่ผมไปจริงๆ คือสถานที่ที่เขาทำให้ผู้หญิงไปเที่ยว และเพื่อนผมที่ไปกันก็มีเยอะแยะ ผู้ชายล้วนๆนี่แหละไปเที่ยวกัน คือจะไปดูผู้หญิงที่มาเที่ยว ผู้หญิงกลางคืนเขาเสร็จงานเขาก็ไปเที่ยวกัน ทุกคนไม่ได้ไปดูผู้ชายที่เต้นรำตรงนั้นหรอก เขาไปดูผู้หญิงไปเที่ยว ถามว่าแตกต่างกันยังไง ก็มีผู้ชายเต้นๆนั่นแหละ เราก็ไม่ได้ดูผู้ชาย เราไปดูคนเที่ยว ไม่ใช่ไปดูเป้าน้ำลายเยิ้มมันไม่ใช่ไง ไม่ใช่เกย์ไม่หวั่นกระแสเดิมจะกลับมา ปูนนี้อยากให้เป็นอะไรก็เป็น ไม่เป็นไรครับ อยากคิดอะไรอายุผมขนาดนี้ใครอยากให้ผมเป็นอะไร ผมก็เป็นครับ ไม่ว่าอะไร ไม่รู้จะแก้ตัวยังไง พูดไปก็เท่านั้น ไปก็ไป เป็นก็เป็น แล้วแต่คิด ถามว่าสรุปยังไง ยังจะเอาคำยืนยันอีก ไม่เป็น เป็นนีโน่นี่แหละ